สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกครั้งนะครับ กับผม จัมโบ้ ในช่อง YouTube โบ้นะครับ ครับผมวันนี้เราก็จะมาพูด เรื่องเกี่ยวกับ สามการไฟฟ้านะครับ หลายๆคนก็สอบถามกันเข้ามาเนาะ ว่าแต่ละการไฟฟ้า มีหน้าที่อย่างไรแตกต่างกันยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับสามการไฟฟ้ามีอะไรบ้าง ก็คือ หนึ่ง การไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับ สอง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และ สาม การไฟฟ้านครหลวงนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะมาพูดถึง การไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับ การไฟฟ้าฝ่ายผลิต อยู่กระทรวงพลังงานนะครับ มีหน้าที่ผลิตไฟฟ้า จากเขื่อน ถ่านหิน ก๊าซธรรมชาติ หรือว่า รับซื้อจากเพื่อนบ้านเรานะครับ เช่นลาว มาเลเซีย พม่านะครับ เพื่อที่จะ มาส่งต่อให้กับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และการไฟฟ้านครหลวงนะครับผม ลำดับถัดมานะครับ เป็นการไฟฟ้านครหลวงนะครับ การไฟฟ้านครหลวงจะมีพื้นที่รับผิดชอบ สามจังหวัดนะครับ หนึ่งก็คือกรุงเทพมหานคร สอง นนทบุรี และ สาม สมุทรปราการนะครับผม โดยการไฟฟ้านครหลวงนะครับ ตอนนี้ก็มีแผนที่จะ เร่งนำสายไฟฟ้านะครับ ลงสู่ใต้ดิน ให้เยอะที่สุดนะครับผมตอนนี้ ลำดับที่สามนะครับ ก็คือ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หรือว่าตัวย่อก็คือ PEA นะครับ PEA มีพื้นที่รับผิดชอบทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ จังหวัดนะครับ ยกเว้น สาม จังหวัดก็คือกรุงเทพมหานคร นนทบุรี และสมุทรปราการนะครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็เป็นหน่วยงานที่ผมนะครับ หรือว่าจัมโบ้นี่ สังกัดอยู่นะครับ เป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ สามการไฟฟ้านะครับ แตกต่างกันยังไงและ การทำงานต่างกันอย่างไรนะครับ หากเพื่อนๆสงสัย หรืออยากสอบถามเพิ่มเติมก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังมาจนจบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับผม บ๊ายบาย